กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสุขุสุคนจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องอะเนาะโดย ในสำหรับมื้อนี้กับทางบ่าวเก้าจะพาพี่พ่อน้องมาทางเฮือน อ้ายหมานเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอะเนาะ โดยเพราะว่าทางบ่าวเก้าก็จะได้มาถ่ายทางเฮือนอ้ายหมานมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็ถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพราะว่าทาง บ่าวพรแล้วก็ น้องถั่วทองเพิ่นอันนั้นพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนซ่อมแซมให้ทางประมาณนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องมาก็บ่ได้ข้างหลังก็ปู้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นสวนมันเบิดพี่น้องเอ้ย เอ้อ อยู่บ่ว่าแต่อยู่โคกอยู่ป่าอยู่ในเฮือนก็มีสวนมันคู่มือนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ทันสมัยเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่อะไรใหญ่ห้างทักทายสบายดีทั้งบ่าวพรแล้วก็น้องถั่วทองกันเลยพี่น้องเนาะ โดย
จะบอก
ไปกันเลย
มาได้
อ่าตัว
เที่ยว
เออตัวมาบาดมันยังเด้บาดนี่ มั่งเฮือนเพิ่นละกุกละกั่วบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เงินบ่
บาตัวบาดนี่พี่น้องเฮ็ดได้เด้จะว่าไปมั่งเฮือนเพิ่นเบิดแล้วนี่นะ เออไอ้มานเพิ่นไปนอนใส่เด้บาดนี่พี่น้องเอ้ย
เห็นไหมเห็นด้วย โอ้พี่กูบ่อยู่แล้ว
เด้อสบายดีอ้ายสบายดี
โอ้ยสบายด
มีจะเอา
ี
เด้
บ้าน
อ อ่ะสบายดีน้องทองทองสวย <laughs> โดย
เดี๋ยวเราอะ
อ๋อมาทางเฮือนไอ้มานบาดนี่พี่น้อง
ว่างหมดแล้ว
ตู้ยอกตู้เย็นเพิ่นก็มีบาดนี่มั่งก็มั่งเบิดบาดนี่
มานี่เนาะ
น้องดาวเฮ็ด น้องถั่วทองเฮ็ดพี่น้องเอ้ย น้องดาวเพิ่นไปใส่แล้วเนาะบาดนี้
น้องดาวเพิ่นบ่ว่างขึ้นเมื่อ เมื่อหาเกี่ยวข้าวกัน
โอ้หน้านี่ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเนาะ
โดย
อืม อ่ะได้มั่งซานเฮือนเพิ่นบัดใหม่บัดนี้พี่น้องเนาะทางซานเพิ่นก็ลื้อออกบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้มา
อ่ะสบายดีบ่าวพรสบายดี
สบายดีบ่เก้า
เด้อ <laughs> สบายดีเด้ออ้าย
สบายดี
<laughs> เด้อ เฮ็ดได้อย่าไปมั่งเฮือนเขาเบิดนี่อ้าย ฮะ
ไม่เพื่อนบ่
เฮ็ดได้อย่าไปมั่งเฮือนเพิ่นอันนี้นะ ว้า
อยากได้ไหม
อยู่ได้ไหมบ่
แม่น
โอ้ คัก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 พี่น้องบาทนี่ เพิ่นใส่แป้นใส่แผ่นใส่ผ้าคักแน่บาทนี่พี่น้องเนาะ
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดนี่นี่เป็นประทิน อืมบ่
อ่ะทางประกอบกับสียับเอาก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยให้ทางให้เพิ่นเฮ็ดเวียกสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย โอ้ทางลุ่มในกระสานแฮบาทนี่ อ้าว
คือใหม่คือใหม่ใหม่ใหม่เพิ่นเอาไปได้เอาแล้วนะเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
เสียกเพิ่นหยุ่งพี่น้องเสียกเพียกเพิ่นหยุ่ง เออทางพระพรเพิ่นตอกต่ำต่ำอยู่
เตะใหม่เอาเลย
เอาอเล็กซ์งาน
ใส่ละใหม่เนาะ ได้เลย คือว่าเชซิเมอร์นี่บ่ได้แล้วเนาะ ดูไม่ได้บอก เอาไม่ละได้เลย
มันนี่ก็มาพบเพิ่นสามหนุ่มพี่น้องเอ้ย สี่หนุ่มเนาะว่าสามหนุ่มพี่น้องสี่หนุ่ม อืม บ่พรก็ยังหนุ่มได้บ่พรก็ได้ยังบ่ได้เฒ่าดอกบ่พรก็ได้พี่น้องเอ้ย ยังหนุ่มยังหล่ออยู่บ่พรก็ได้พี่น้องเอ้ย
กิเลอยู่
เออ ผู้สาวสำน้อยก็ยังมักอยู่ได้ในบ่พรนี่นะ <laughs> บ้าบ่ค่อยแล้วขี้ร้ายเจ้าเลยหล่อกว่า บ่ค่อยหล่อกว่าได้ได้
ได้เลยนะต้องการที่จะงานจะปูนออก
บ่ได้ว่าอ้อหยอกว่าใหญ่กันกับบ่พรก็โดนแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เพื่อเตรียมตัดเตรียมหยังพี่น้อง
เจ็บปะเฮาเลย
อ่ะถ้าพอก็สิเข้าห่มก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปทักทายสบายดีทาง ไอ้หมานกันก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย มีปูนมีหยังบานนี่พี่น้อง <laughs> อ่า ทางปูนดินบงดินบล็อกพี่น้องเอ้ยบานนี้ ก็ดีใจภูมิใจนะไอ้มานเพิ่น ได้ซ่อมแซมเฮือนใหม่บานนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีไอ้มานสบายดี
บ่เก้า
เด้อ เป็นจะได้ความรู้สึกเดี๋ยวนี้ถามหน่อย
โอ้ก็ดีใจหลายบ่เก้า
ดีใจหลายแล้วบ่
แม่น
อ้าวพี่น้องเอ้ย
คือช่วงบ่กล้ามาช่วงมันก็ยังแบบ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
<laughs> พวกจับเบิ่งกับพวกจุดคุเนาะพวกยังกินอยู่ <laughs> เออ
แม่น
มาบัดนี้เพิ่นซ่อมแซมเฮือนเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ตะนงตะนาง มีปิดเปิด หัวห้าวพี่น้องเอ้ยบัดนี้แบะคือสิบ่ได้เข้าบัดนี้น้อยเนาะ
แม่น
โดยดีใจนำดีมกดีใจนำภูมิใจนำหลาย
แม่น
อ๋อมีผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศบ่เพิ่นมายื่นมือเข้ามาช่วยได้
แม่น
อืม
เก่า
อ่ะทางหมอก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายเด้อทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่เมตตาสงสารทางครอบครัวไอ้มาน
ตัดไม้พอหรือว่าเลย
แล้วก็ได้มาเฮ็ดเฮือนแปลงซ่อมแซมเฮือนเพิ่นแล้วก็ อ่า แล้วก็ได้ทั้งตะนงตะนางพี่น้องเอ้ย ได้เสาปงเสาปูนข้างแน่เนาะไอ้มานเนาะ อืม
แม่นว่า
แต่พอก็ก็ดีน้ำใจหลายอ่ะได้ยินข่าวว่ายังสิได้เฮือนดินอีกบ่นี่นะ
ก็รอลุ้นเบิ่งว่า
รอลุ้นเบิ่งอยู่
ใช่ไหม
อ๋อ
ยังบ่จักนำเพิ่นนะว่า
โดยโดยเพิ่นยังทันให้คำตอบมาเนาะ
ยังยังยังตอบบ่ได้
โดยโดย
ต้องท่าลุ้นเบิ่งแล้วว่า
โดยโดย ว่าจักสิได้เนาะจักสิได้หรือบ่ได้เนาะ
แม่น
อืม อ่ะบัดนี้ทางขอขึ้นเบิ่งเฮือนก่อนเด้ออ้ายเด้อขออนุญาตขึ้นเฮือนก่อนเด้อ
อ่าตามสบายบ่ก่อน
โดยโดย ทางพ่อก็ก็สิพาพี่น้องขึ้นไปทางเฮือนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้คันดงคันใดเพิ่นก็คักพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ไม้บ่อนเพิ่นมุงบ่อนบันดงบันไดเพิ่นนี่โอ้ ลายเป็นลายร่องน้ำไม้เก่าพี่น้องเอ้ย แบบเสาเฮือนโบราณพี่น้องเอ้ยเนาะ คักคักคัก โอ้ ทางเสียงเพิ่นเฮ็ดหยังเด้โตะตาโตะตาดเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งก่อน เปิดภาพมาเพิ่นก็ได้ตู้หยอกตู้เย็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ โอ้ เอาคือบ่ใส่เลื่อยสปีดตัดนาย คือบ่ใส่เลื่อยสปีดตัด เออ ตัวนี้จังได้กำลังแขนน้ำแน่เนาะ <laughs> มั่งละพอได้เฮ็ดเนาะบ่พรเนาะ
โอ้ย
มั่งละพอได้เฮ็ดบาทนี่
ใหม่ใหม่
อ่า
ไปได้ ได้ มาทำบุญเอง ไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ
เวียง
ทำไม
เอา ตัด
ทางเพิ่นว่าคมให้แน่เพิ่นว่าสิล่ะ <laughs> มันมันหนีบเลื่อยเพิ่น <laughs>
ครับ
เรียบร้อย
ยามือนึกเป็นอะไร มาตอบเลย เออได้ ได้ คือต่อเนี่ย ใส่บ่นี่
ใช่
ตัวนั้น เสียงมันสับเก่ามันนั่นเนาะเผื่อ
ใช้คนตีเฮาอีกหนึ่ง
นี่นะเด้อ
ไปหาบ่เห็นเลย คนตีตัวสีเขียวนะ
ทางพี่เพิ่นใส่ผ้าแล้วตอนนี้ เอาเฮ็ดจักมื้อเลยน้องถั่วทองนี่นะ
ไปเอานั่น ยัง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้จักมื้อแล้วนี่นะ
โอ้ตัวนี้นะคะกับบ้านนี้
วานนี่บ่
โดย
เริ่มวานนี่เนาะ
โดย
อ๋อ หาเฮ็ดเฮือนนี่เริ่มวานนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เก้าเลื่อนก็เลื่อนกล้องแห้งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นประตูบังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ง่ายเพิ่นเอาเลื่อยตัดเอาพี่น้องเอ้ย โอ้เพื่อขาดในเมื่อยเติบได้น้อยๆเนาะ <laughs>
ก็บ่ได้ง่ายคือการนี่ก็ เต็มที่เลย
โดย ว่าได้ก็ เมื่อยเมื่อยเมื่อยเข้ามาแล้วเนาะถูตาดตาดเนาะ จนเหงื่อเหงื่อย่อยพี่น้องเอ้ย เออ อยู่ทางเทิงนี่ก็ฮ้อนเนาะบ่พอนเนาะ ทางบ่พรเพิ่นก็มานี่ก็ได้มาใส่แป้นผาทางเฮือนประมาณพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นน่าสิได้เฮ็ด แบบคือเฮือนน้องแก้วแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮือนน้องแก้วก็ไปเบิ่งก็ว่าตัวงามเลยพี่น้องเนาะ อ่ะทางบ่าวเก้าก็สิปล่อยเพิ่นเฮ็ดเวียกตามสบายบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าสิกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ จากคลิปนี้ก็ทางบ่าวเก้าสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งและรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวเก้าฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเก้าให้คลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกระทั่งบ่าวเก้าก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะทำการงานภารกิจสิ่งใดขอให้เพิ่นราบรื่นไปหน้าพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าว่าบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องอันเบิดกันสู่สุขคนเบิดกันสมองสบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสุดท้ายนี้บ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี